This one เกาะนะคะอ้าวเราเติมกอไก่อ่ะเจสสิก้ารู้กอไก่อ่ะเจสสิก้าเติมกอไก่เลยนะคะอุ้ยมีมะพร้าวด้วย มีมะพร้าวมีเล่นทรายด้วยนะคะอ่าก็ออกเกาะนะโอเคโอ้อันนี้ Supergirl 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 ตัวนี้เราเติมเป็นตัวอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นเจสสิก้านะ เขาจะไม่เป็นตัว S นะ เขาจะเป็นตัว J
I don't think it's Supergirl. I think it's just random, random, random female superhero.
เอาเหรอ เราเปลี่ยนเป็นเป็นเป็น Supergirl ได้ไหม แล้วก็ใส่เป็นตัวจอ เป็นตัว J เจสสิก้า <laughs> นะ เฮ้ย เหมือนเจสสิก้านะเนี่ย นะคะ อ้าว อันนี้เราเติมหอหีบ หอหีบ หอออกหอส่วน this one นะคะ คุณควรเติมพอพาน พอออกเพาะ เพาะชำนะคะ